พี่ไม้ครับอยู่ที่นี่ไหม เหมือนเดิมครับ พี่ไม้เขาไปอยู่ที่นี่เอารับสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับก็ซึ่งคลิปนี้เราจะพาไปตามหาพี่ไม้กันดีกว่านะพี่ไม้ผู้ฟังต่อไปให้เยอะนะครับ คือตรงนี้คือผมมาแล้วนั่นเองนะครับเมื่อ part ไหนไม่รู้นะประมาณ part หลังนี้มั้ง <laughs> เล่นเองลืมเองนะครับก็ซึ่งตรงนี้คือผมสงสัยว่าทำไมพี่ไม้เขาไม่อยู่หรือเขาอาจจะอยู่หมู่บ้านอื่นนะครับก็ซึ่งคลิปนี้เราจะพาไปไขข้อสงสัยกับพี่ไม้กันว่าเขาอยู่ที่ไหนกันแน่นะครับ โอเคเราจะ ตรงนี้เอาอย่างน้ำมัน <laughs> คือต้องเสบียงน้ำมันไปก่อนครับ โอเค เคลียร์ครับหมู่บ้านนี้ผมเคลียร์แล้วนะครับ น้ำมันก็ไม่เยอะเดี๋ยวผมน้ำมันมาอยู่ครับ2ถังนะน่าจะพอเดินทางได้ไกลพอสมควรเราจะไปรอบโลกกันเลยครับคลิปนี้นะครับ นี้เราเคลียร์มาแล้วไปครับ let's go เลย สมควรเฮ้ย เป็นหมู่บ้านที่แบบใหญ่ครับแล้วก็มีเป็นตึกใหญ่ด้วยนะครับ ตึกที่กำลังก่อสร้างแล้วก็มีแบมบี้อยู่ด้วยโอเคปลดรูปมาแล้วก็อย่างหนึ่งที่ผม ข้ามไปก็คือไอ้ บ้านเรือนกระจกนะครับก็คือไอ้ตอนนี้ผมขอไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวอีกสักพักมันคงจะหมดหน้าหนาวนะ ก็เดี๋ยวถ้าทำไปแล้วมันไอ้นี่ครับไม่มีผู้ช่วยเหมือนเดิมนะผมก็ พยายามมาตามหาผู้ช่วยก่อน นะครับเดี๋ยวไอ้ของเดี๋ยวผมค่อยฟาร์มไปทีหลังเดี๋ยวก่อนผมมาตามหาพี่ไม้ก่อนดีกว่านะครับ เพราะแบบเอาของไปของมันก็เต็มนะครับเต็มรถ สวัสดีครับพี่แบมบี้ มาดิพี่ยิงงงอะไร เปิดก่อนได้เปรียบไว้เปิดก่อนได้เปรียบไว้ อุ้ยโอ้ยมันสวนมันสวนมันสวนเหรอโอเค เรียบร้อยเอาติดไอ้นี่อีกเอ้ย โอเค ได้อะไรอ่ะ สกรูโอเคผมว่า ตรงนี้มีลุ้นนะครับกับพี่ไม้นะ เดี๋ยวไปหาของสำคัญก่อน <laughs> ที่สำคัญก็คือกระดาษนะครับอย่าลืม เก็บของที่สำคัญเอ้ย potato อย่าลืมครับของไอ้ machine part นี่เมล็ด เอาจริงเมล็ดไม่ต้องเก็บก็ได้มั้งที่บ้านเต็มอยู่แบบ <laughs> นี่ครับแตงโมของตัวนี้คือผมขาดผัก <laughs> ขาดผักผลไม้มากเลยครับต้องหาไปกินไปครับ เมล็ดไม่เอาแล้วกันครับนี่เมลอน แตงโมเฮ้ยขอละครับ โอเคไข่ไม่เอา อันนี้เมล็ด เนื้อครับขอบคุณครับเอ้ยเอาหัวใจอีก อะไรที่เก็บไปครับเรามาหาอาหารโดยเฉพาะ <laughs> โอเคตามมาหาพี่ไม้ด้วยน้ำมันเอ้ยน้ำมันจำเป็นครับ เอาของที่จำเป็นไปก่อนไอ้พวกที่ไอ้ตัวนี้คราฟได้ไม่ต้องไปครับสายไฟก็ไม่ต้องไป คือยังไม่ได้ใช้ครับโอเคไปดูชั้นสองครับ สายไฟไม่เอาครับมันคราฟได้อยู่แล้วไง เอาของที่จำเป็นตอนนั้นนี่ พลาสติกครับยากครับแล้วก็ไอ้น้ำมันตัวนี้นี่หาไม่ยาก ไม่เอาครับ <laughs> แต่มันใช้กับเครื่องขุดเราโอเคเอาไปก่อน แร่ลิสไม่เอาครับ ตะปูคาดได้อยู่โอเคเดี๋ยว เอาไปเหอะนะมันชิ้นเล็กโอเค จัดมา ไม่มีกระดาษเลยเหรอ Mechanical Pass รู้จักไอ้ชื่อนี้แล้วครับเพิ่งจำได้เอาเอ้ยตรงนี้มีอีก เกือบลืมเอา เศษขยะครับโอเค หลังนี้เกียบนี่ผมลุ้นในตรงนี้นะครับมันน่าจะมีของ เอ้ยไม่ใช่สิมีพี่ไม้อยู่ เฮ้ยเดี๋ยวผมกินอาหารก่อน <laughs> ออกมายังไม่ได้กินอะไรเลยครับมาแบบรีบๆนะเพราะแบบ โอ้เมลอนนี่เพิ่มค่าอาหารอย่างเยอะเลย วิตามินได้จากโปเตโต้นะครับเยอะ อันนี้วิตามินเพิ่มปะ ไม่เพิ่มไงมีแต่ลดของโอเคบันไดขึ้นได้ปะ ได้พี่อุ้ยมีกล้องวงจรปิดด้วยครับ เอาทันสมัยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> อยู่ในป่าอยู่ในป่ายังทันสมัยนะอันนี้ที่ก่อสร้างที่ยังไม่เสร็จนะ มีแบมบี้อีกไหมมันไม่น่าจะมีแค่ตัวเดียวนะโอเคระวังไว้ก่อนก็ดี เฮ้ยพี่ไม้หวัดดีพี่ไม้อยู่ไหม ว่ายตรงนั้นน่ะน่าลุ้นนะ <laughs> โอเคถ้าอยู่ก็โปรดส่งเสียงด้วย ไอ้ผ้าก๊อตเนี่ยครับ พี่ไม้เขาส่งเสียงไม่ได้นะลืมไป <laughs> เขาน่าจะนอนเองเม้งอยู่ ไอ้ถาดโปเตโต้นี้ไม่ได้ค่อยได้กินอ่ะ มันฤดูหนาวจะไปทำไมน้ำมันนี่เราจะได้เดินทางต่อก็เพราะน้ำมันนี่แหละนะครับ พลาสติกขาดยากถามยากครับถามไปคุณในถ้ำได้ กระดูกเอาไปเลยกันเผื่อได้ทำหอกเพราะหอกผมค่อยฟันลุ้นพี่ไม้ครับ พี่ไม้ เฮ้ยพี่ไม้ไม่อยู่ แล้วจะทำยังไงโตตรงนี้ไม่มี อันนี้ฟาร์มนะดูแล้ว ไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ ฝั่งนี้แล้วกัน ผ้าโคเวอร์ไปทำชุดอย่างเงี้ยมาครับ ออกมาแบบนี้ผมบอกเลยไม่ต้องเอานู่นเอานี่มาครับมาหาแถวเดียว iron แร่ต้องการอยู่ อาหารนะ potato เก็บครับเก็บให้หมดพวกอาหารนู่นนี่นั่น พลาสติก ขีตะปูกับน้ำมัน เราเป็นสายฟาร์มอยู่แล้วไม่ต้องห่วง <laughs> เฮ้ย พยาบาลเมคริสโอเค ต้องการอยู่พอดีเลย เชือกกับดินโอเคไหมครับ ทางนี้เคลียร์ครับ ตรงนี้เคลียร์ โอ้โหสถานที่ที่แบบพี่ไม้จะอยู่นี่ไม่เห็นจะมีวี่แววเลย อะไรเจอแทงแล้วถอยครับแทงแล้วถอยแทงแล้วถอยป้องกันเลือดไว้โอเค จบไปแบบสวยๆครับได้อะไร copper หรือโคบอลเนี่ย ไข่แมวครับ ตรงนี้ฟาร์มเดี๋ยวเข้าตรงนี้ครับ ภารกิจตามหาพี่ไม้แต่ยังไม่เจอวี่แววเลยเมื่อกี้ลุ้นอยู่ว่าตรงนั้นน่าจะมีนะ เอ้ยน้ำมันครับขอบคุณครับ อาหารนี่เก็บไปเลยครับ ยังไงผมต้องได้กินเพราะเดินทางไง เราเดินทางไกลครับพอสมควรเลยแหละโอเคตรงนี้หมดครับชั้นสองชั้นสอง ร่อนแฟตมาครับเผาแร่ได้โอเคเก็บมา หัวใจ โอเคบ้านนี้เคลียร์ ไปแบบรีบๆแล้วก็ฝั่งตรงข้าม มันหมดแล้วเหรอเอ้ยผมจำได้ว่าข้างนอกมันมีของไฟฟ้าอยู่นี่นี่ กระจกกระจกพอดีเลยครับกระจกห้ามผ่านนะเพราะแบบ เราจะได้ทำไอ้เรือนกระจกอยู่แล้วไง <laughs> ต้องกระจกไปด้วยครับขี้เกียจเผาเนอะอ่ะ เจอของดีอิฐบล็อกไม่เอาครับ เจอของดีเตียงหมู mechanical part ได้มาอีกแล้วจะได้ไปซ่อมรถครับถ้าได้มาเยอะเนี่ย mechanical part ได้อะไรครับ โซลาร์เซลล์แบตเตอรี่โอเคขอบคุณครับ ได้แบตเตอรี่โซลาร์เซลล์เลยครับมา ก็จะได้ทำไอ้พวกไฟฟ้าครับแต่ไว้ก่อน <laughs> เรายังไม่มีงบประมาณในการทำหรอกนะ เฮ้ยเอ้าเดี๋ยว พูดถึงว่าทำเรือนกระจกนี่คือฤดูหนาวไปแล้วครับเอาหิมะหายเลย แล้วก็ผมเห็นในฟักทองพอดีเมื่อกี้ก็เลยรู้ว่ามันหายไป <laughs> ฟักทองเกิดแล้วโอเคฤดูหนาวหายครับ เอ้าของเต็ม อะไรเต็มโอเคสดมาครับนี้เราจะไม่ขาดผักผลไม้อีกแล้วนี่ข้าวโพดโอเค ขอบคุณครับ <laughs> ไอ้หลุมอะไรเนี่ยหลุมอุกกาบาตเหรอ อุ้ยสถานที่น่าค้นหาครับ แต่ไม่มีของแร ฟักทองอย่างเยอะ อยากเก็บอยู่นะโอเคแต่ไม่เอาครับ เราไปหาพี่ไม้กันต่อดีกว่า สถานที่แบบมันเป็น เป็นสถานที่ที่แบบน่าค้นหาแล้วก็แบบน่าจะมีอะไรซ่อนอยู่นะครับแต่ไม่มีอะไรเลย <laughs> เป็นที่เปล่าๆรกๆร้างๆไว้เท่านั้นเอง โอเคเมลอนครับเมล็ดมัน ทานไม่เอาแล้วกันโอเค กระจกเฮ้ย electronic part ขอของดีหน่อยครับขอของดีหน่อยกระดาษอาจารย์อีกแล้วได้อีกแล้วได้อะไรเอ่ยคราวนี้ หัวใจมาเยอะเดี๋ยวไปเผาที่บ้านนะครับ <laughs> ถ้ามันไม่เน่าก่อนโอเคได้อะไรครับดูในโต๊ะก่อนเฮ้ยโคบอลพลาสติกโอเค ได้อะไร oil pump เอ้ยขอบคุณครับ oil pump ไอ้แทนน้ำมันใหญ่นี่ว่า โอเค ได้มาก็เท่านั้นครับ เรื่องสร้างเดี๋ยวไว้ที่หลังแล้วกัน อันนี้ไปทำไมเน็ตโอเค เก็บเลยแล้วกันครับ ขนนกไม่เอาแล้วกัน โอเคหลังนี้เคลียร์ครับเรียบร้อย เอาหลังนี้เข้าแล้วหลังนี้เข้าแล้วโอเค หมดแล้วนี่ว่า <laughs> เหลือลงรถครับ เฮ้ยไม่ใช่เอาใช่ลงรถแหละ เก็บมาไอ้ตัวนี้ อาหาร สกูครับโอเคเรียบร้อยครับหมู่บ้านนี้เคลียร์ยังไม่เจอพี่ไม้เหมือนเดิม เอาละครับหมู่บ้านต่อไป ยังมีที่ก่อสร้างนี้เหมือนเดิมแล้วก็มีแต่ไอ้บ้านแบบนี้เลยครับ เอาละครับ นี่จะเป็นโรงงานเหรอ สวัสดีครับพี่ไม้อยู่นี่ไหมถ้าอยู่ก็ช่วยส่งเสียงด้วยนะ มีแบมบี้อยู่ไหมเนี่ย เอาละผมว่าตรงนี้น่าสงสัยนะ เอ้ยกว้างด้วยครับโอ้ยใหญ่พอสมควรโอเคเดี๋ยวผมขอเคลียร์แบมบี้ก่อน รอบหลังเลยครับ นี่เอาเปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบโอเคไม่โดนอ่ะไม่โดนโอเคเรียบร้อยครับ ไอ้ตรงนี้น่าสงสัยโกดังอ่ะ โอเค ได้อะไร โคบอลนะครับโอเคเดี๋ยวไปเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะครับ เคลียร์ไปเรื่อยๆครับ ไม้แกอยู่นี่ไหมเนี่ย <laughs> ถ้าเห็นเตียงนี้คือใช่เลยอ่ะไม่ใช่ว่าไปนอนกับพื้นนะ <laughs> อันนี้ก็ไม่เอา iron ของครับ iron electronic parts โอเคอย่างเยอะน้ำมันนี่เราจะเที่ยวรอบโลกได้ก็เพราะไอ้ถังนี้แหละ <laughs> อันนี้ถุง ยาขยะ อาหารครับเอาไม่ใช่ตู้เย็น อ่ะจ้าจ้าจ้า เราเจอเตียงแล้วพี่ไหมอยู่นี่ไหม เอา พี่หายไปไหนพี่มีแรงเดินด้วยเหรอ <laughs> เดี๋ยวนะ มีเตียงครับแต่ไม่เจอคน ผู้ป่วย พี่หายไปไหนจะบอกนะอยู่ที่อีกหมู่บ้านหนึ่งอันนี้ก็ไม่เอานะเฮ้ยพี่ไหม พี่ไปไหนของพี่ เดี๋ยวนะ <laughs> พี่ไหมพี่เดินเล่นไหนเนี่ย โอ้ยผมต้องตามหาซะทั่วเหอะขอเจอที <laughs> จะได้พากลับบ้านเอาเจอกระดาษโน้ตครับโอเคอุ้ยน้ำมันของชอบเลยของชอบเลยครับ กระดูกแร่ริสไม่เอาโอเค ได้อะไรครับ สตรอสเตรลสตรอนี่โอ้ไอ ใช่ไอ้นี่ปะ อะไรวะ ไอที่ทำอาหารน่ะ ใช่ปะเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ถ้าใช่นี่เฟี้ยวเลยนะ ที่ทำอาหารครับ ใช่เป้าฟุตอยู่ไหนฟุต โอเคใช้ด้วยครับที่ทำอาหารเตาทำอาหารขอบคุณครับ อ๋อฝนตก <laughs> นึกว่าอะไร โอเคเฮ้ยมีถังน้ำมันข้างนอกอีกอ้าวขอบคุณครับถังน้ำมัน โอเค ได้เยอะเที่ยวรอบโลกแล้วแถวนี้ นี่เป็นโรงงานเลยนะเนี่ย โรงงานผลิตน้ำมันนี่ไง โอเคเดี๋ยวเอาถังมาฝากก่อน สักหนึ่งถังนะ <laughs> ตอนนี้ของเต็มไปหมดแล้วครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมเอาไปในเก็บทำเพื่ออะไรครับ พวกนี้ดีกว่าโอเค ขยับมานี่ครับโอเค มีชิคเก้นด้วยหนึ่งตัว พี่ไม้อยู่ไหนวะเนี่ย พี่บอกพี่เขาไปเดินเล่น <laughs> มีขนนกเดี๋ยวผมเก็บด้วยแล้วกันครับ กระดูก เฮ้ยเอาจริงนี่ไม่เจอพี่แกว่ะ เฮ้ยเดี๋ยว เสียงอยู่ไหนวะ เดี๋ยวได้ยินเสียงแล้วเฮ้ย เสียงเหมือนมันเป็นไอตัวใหญ่อ่ะมันทำไมส่งเสียงวะเนี่ย โอ้ไอตัวนี้ธรรมดา เอาเหรอแทงกี่ทีโอเค ตกใจหมดนึกว่าจะเป็นไอพวกบอสหรืออะไรทั้งนี้ <laughs> ทำมาสนุกใจเลยนะพี่ตอบอะไรให้ผมอ่ะ ถือว่าดับของดีแล้วกันครับไอรอนแปดโอเคเก็บมา นี่เข้าไม่ได้ถังขยะมี เขียไอรอนครับไม่ใช่น้ำมัน <laughs> potato อ้าวเก็บไม่ได้ผมก็กินแล้วครับขอบคุณครับ แล้ว อิฐบล็อกครับ ถ่านครับ พลาสติกตะปูโอเคตรงนี้เคลียร์ครับไป ข้างหน้าต่อ อันนี้มันหลังสุดท้ายแล้วไม่ใช่หรอ เอาจริงแล้วพี่ไม้ไปอยู่ไหนวะเนี่ย พี่ไม้แกไปอยู่ไหนของเขาอะ <laughs> เอาหอกพังเหรอ ว่าแล้วทำไมหอกไม่โผล่ <laughs> พี่ไม้พี่ไปอยู่ไหนผมตามหาพี่ทั่วเลยนะ เอาละครับเอ้ยหมู่บ้านนี้เอามีรถพยาบาลเฉยๆเฮ้ยไม่น่าจะมีพี่ไม้นะ <laughs> อุ้ยเดี๋ยวมันเห็น ใจเย็นพวกเอาดิครับมาดิเอ้ยอย่าไปตีรถดิเอ้ยอย่าไปตีรถอย่าไปตีรถเดี๋ยวโอเค ถือกระบองก่อนโอเค อ้าวโค้งคำนับใครพี่บี้โอเคอยู่ไหนเอา <laughs> โอเคมานี่ตายไปซะ3ตัวเด่นๆครับ อยู่ด้วยโอ้ย3จุดด้วย ตีอะไรนักหนาวะเนี่ยเฮ้ยแต่ผมไม่มีก่อนนี่ผมว่าเลือดผมลดไปเยอะแล้วนะ อันนี้30 30นี่ไม่เยอะเลย <laughs> เยอะอยู่เยอะอยู่โอเคยังพอทนได้ครับยังพอได้พอได้โอเค ไฟปิดไว้ซะเฮ้ย แร่อลูมิเนียม โอ้ผมว่าหมู่บ้านแถวๆนี้ไม่มีแววว่าจะเจอพี่ไม้อ่ะ <laughs> อันนี้คือมารอบโลกแล้วนะครับ หวังว่าจะเจอพี่ไม้นอนบนเตียง ในหมู่บ้านในสักหมู่บ้านนะครับ แต่ได้แค่หวัง <laughs> ยังไม่เจอพี่แกเลยยังไม่เจอพี่แมวเลยไอ้หมู่บ้านเมื่อกี้ก็นึกว่าจะเจอนะครับมันมีเตียงแล้วก็มีไอ้สถานที่ที่ผมเคยเจอพี่แกอยู่ด้วยอ่ะ แล้วคือตอนนี้ไม่เจออะไรเลย ว่าน่าผิดหวังนะเนี่ย รถพยาบาลมีใครอยู่ปะ สวัสดีครับสวัสดี เงียบเลยครับ โอเคตรงนี้มีโอ้โหหมู่บ้านเล็กด้วย ตรงนี้ไม่มีหรอกครับพี่ไม้เรามาฟังของก็พอ โอเคอันนี้เนื้อหนัง เดี๋ยวอย่าลืมครับอย่าลืมไอ้กระดาษด้วยกระดาษเรียนรู้เรา อันแน่มาปุ๊บเจอปั๊บ อะไรครับ oil electronic oil โอ้ยเครื่องปั๊มอีกมันมี2แบบนะครับมันมีเครื่องปั๊มแบบ ที่แบบใช้ไฟฟ้ากับ มันก็เป็นแบบ2ชนิดแหละนะครับ แต่มันจะเป็นไอ้ที่แบบสร้างง่ายกับสร้างไม่ง่ายไม่ใช่อันนึงมันจะเป็น oil pump แบบ ปั๊มขวดน้ำมันออกมานะเป็นกระป๋องอะเป็นกระป๋องแบบนี้ออกมานะครับแล้วก็อีกอันนึงจะเป็นไอ้เครื่องปั๊มใหญ่เลยที่แบบเรา สร้างปุ๊บมันก็จะเข้าไอ้เครื่อง ขุดแร่เราเลยครับเราไม่ต้องไปแบบ เอาน้ำมันไปใส่นะคือสร้างไอ้ตัวปั๊มใหญ่เดี๋ยวไหนวะ เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยครับไอ้ oil pump ตัวเนี้ยก็คือสร้างปุ๊บเราไม่ต้องไปเอาน้ำมันใส่เครื่องไอ้ขุดเราเลยนะครับไอ้เครื่องตัวเนี้ยก็คือสร้างปุ๊บมันก็จะวิ่งเข้านี่เลยครับ แล้วก็ไอ้เครื่องปั๊มตัวนี้ก็เพิ่งได้เมื่อกี้นะครับใช้พลังงานไฟฟ้า ทั้งสองอันเลยนะครับโอเค แต่ตอนนี้เรายังไม่มีเวลาสร้างหรอกครับเรามีเวลาแค่ตามหาพี่ไม้ก่อน <laughs> พี่ไม้แกอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้น้ำมันขอบคุณครับ โอเคนี่อะไรบ้างโอ้โหของต้องการทั้งนั้นเลยสกรูผมว่ามันไม่ค่อยได้ใช้นะเอาจริง กระจกกับน้ำมันและริสกับก้อนหิน อาหารเจ็บให้หมดนะแตงโม เดี๋ยวผมว่าผม อยู่เลือดดีกว่า โอเคนิดนึงก็ยังดี เผื่อโดนแวมบี้ตบนี่คือล่วงเลยนะเอาวันนี้ฟาร์มยัง เอ้า อ๋อฟาร์มแล้วโอ้โห <laughs> นี่บ้านหลังนี้ยังไม่ฟาร์มโอเค มันไรแตงโมกระจกครับ potato นี่เอาไปเลยครับมันเพิ่มวิตามินเราต้องกิน ผมว่าหลังนี้ไม่มีพี่ไม้ชัวร์ หมดแล้วครับแถวนี้ ไม่มีวี่แววพี่ไม้แกเลย อันเดียวกันนี่ปะ โอเคชั้น2ไปดูกันว่าพี่แกนอนบนนู้นไหม มีเตียงนะ แต่ไม่เจอใคร <laughs> เอาละครับเจอหมู่บ้านหนึ่งแล้วอยู่กลางไอ้นี่เลย กลางป่ากลางตรงมันก็อยู่กลางป่าแหละเฮ้ยแต่บ้านสีสวยจัด สีม่วงกับสีฟ้าเพิ่งเคยเห็นนะ <laughs> ว่ะอุ้ย นี่ว่ะเอ้ยมาตอนไหนวะมาตอนไหนไปมาตอนไหนอย่าไปยุ่งกับรถดิเดี๋ยวรถพังเดี๋ยวขี่กลับบ้านไม่ได้ อย่าเลย <laughs> รถผมยิ่งหายากอยู่ ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะมีพี่ไม้อยู่นะในบ้านแต่ละหลังแต่ก็ชอบไปบ้านสีน้ำเงินกับบ้านสีม่วงอ่ะ ว่ะ สวยดี <laughs> โอเคเดี๋ยวเข้าไปดูในบ้านก่อน บ้านก็น่าจะมีแค่ของนะครับเหมือนมาฟาร์มของอ่ะ นะครับมาตามหา <laughs> สมุดครับ เฮ้ย potato สดนี่แบบเพิ่มวิตามินเยอะครับเราไม่ต้องไปต้มเฮ้ยเอาไปย่างเอาไปปิ้งดิ กระดูกครับหยิบมา อันนี้เอาของเต็มโอเคกินครับ สดเลย โอ้ เมลอนยังเยอะ <laughs> เฮ้ยหัวใจมาอีกแล้วเต็มด้วยโอเคงั้นกินหัวใจนี้เฮ้ยอันไหน เน่าวะเนี่ย โอ้โหเสียของหมดเลย ลืมกินอันไหนอะ <laughs> จางแล้วกันนะสดมา โอเคลืมถือว่าผมลืมไปแล้วกัน electronic part ดีนะโอเคหมดแล้ว ผ่านไปครับชั้นสอง เอ้ยไอ้นี่อีกแล้วอะไรครับ power เหรอ พลังงานครับ ไอ้ตัวอะไรวะ แผงโซลาร์เซลล์วะ เดี๋ยวเราเก็บแบมบี้ก่อน เดี๋ยวเราค่อย ลุยต่ออย่าโค้งครับนับเราไม่ใช่พวกเดียวกันอย่ายุ่งอย่ายุ่ง โอเคที่นี่ผมว่ามีแววนะว่าพี่ไมค์เขาจะอยู่ตรงนี้แล้วก็ไอ้ที่ตรงนี้มันไม่อยู่ไกลบ้านนะเลย อยู่ใกล้บ้านเองนะครับ แต่ก็ไม่ถือว่าใกล้หรอกโคตรจะไกลเลยขี่วนไปวนมาเนี่ย โอเคขยับมานิดนึง เฮ้ยหมู่บ้านใหญ่พอสมควรนะครับนี่ที่ตรงนี้เฮ้ยเอ้าเดี๋ยวผมมองแวบๆเมื่อกี้ไม่เห็นมีแววว่าจะมีพี่ไม้เลยเว้ย เฮ้ยแต่ตรงนี้โคตรกว้างครับ หรือไม่ใช่โอเคผมคิดเองแล้วกัน <laughs> โอเคพี่ไม้ครับพี่อยู่นี่ไหมไม่มีที่นอนอ่ะ ว่าหมดหวังอีกแล้วนะ แล้วคือตอนนี้รู้สึกว่าจะเข้าฤดูร้อนเรียบร้อยนะครับ มันมีบอกปะ เนี่ยคือตอนนี้ผมใส่เสื้อกันหนาวไม่ได้ <laughs> มันร้อนแบบจัดๆนะครับ โอ้เก็บไปครับ กระดูกสายไฟนี่อยากได้อยู่นะแต่ ยังไม่ได้ใช้สายไฟตอนนี้นะครับ กูเดี๋ยวผมลองใส่เสื้อก่อน นะครับมันเปลืองช่องไม่ใช่อะไร โอเคถ้ามันขึ้น ร้อนก็เดี๋ยวเราค่อยถอด พี่ไม้อยู่บ้านหลังไหนมัน เขาไม่อยู่บ้านหลังแบบนี้นะครับ กินก่อน โอ้ยแล้วจะเจอไหมเนี่ย <laughs> พี่ไม้ ไม่ได้ให้ความหวังอะไรกับผมเลย พี่แกเนี่ยเดินไปไหนไม่รู้ ตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีแฮะ โอเคเดินหาไอ้ สมุดความรู้ก็ยังดีครับ ไม่ใช่ว่าเจอนอนแถวนี้นะ <laughs> เฮ้ยหัวใจมาอีกแล้ว iron fat โอเค เมล็ดไม่เก็บเอ้ยเมลอนเมลอน เตียงหมูครับเรียบร้อยขอบคุณครับ เมล็ดเมลอนโคตรเยอะเลยเว้ย potato เก็บไปแล้ว อาจจะเป็นร้อนจริงครับ มันเข้าสู่ฤดูหนาวจริง โอ้โหแล้วแบกผมเป็นภาระด้วย เจ้แล้วก็ไม่เตือนตอนจะออกมาเนอะ จะเตือนอะไรตอนนี้ครับ เตือนตอนจะฟาร์มเนี่ยนะ <laughs> โอ้โหไม่มีวี่แววของพี่ไม้เลยครับตอนนี้ ผมเริ่ม ชักจะท้อแล้วแหละนะ ท้อกับพี่ไม้ด้วยแล้วก็ท้อกับเส้นทางที่เราจะไปด้วยโคตรไกลนะครับแต่ละที่นี่ ขี่รถนี่แบบถ้าแบบ ไม่มีน้ำมันให้ฟังระหว่างทางนี่ผม ไม่รอดนะครับ <laughs> โอเคตามหาพี่ไม้ต่อครับไอรอนแฟต คี เวอร์กระดูกเดี๋ยวผมต้องเอาไว้ เสื้อผ้าผมไปเก็บไว้ในรถก่อนนับไม่งั้นมันฟาร์มไม่ได้ เราจะแบกน้ำหนักเอาอะไรแล้วกัน นะเดี๋ยวเสื้อผ้าเก็บไว้นี่ก่อน เก็บเอ้าเก็บได้แค่เสื้อ เก่งเก็บไม่ได้ชัวร์ตัวแล้ว ช่องมันเล็กเกินเฮ้ย เก็บพวกนี้แล้วกันครับ โอเคสรุปแล้วไอ้บ้านทุกหลังที่ผมเขียนนี่คือไม่เจอพี่ไม้สักหลังนะครับ บทสรุปของการตามหาพี่ไม้ก็ยังไม่เจออยู่ดีนะครับเฮ้ยเอ้าตรงนี้พลาดได้ไงวะเนี่ย เฮ้ย mechanical part electronic คี ตรงเอ้ยบางทีมันมีของอยู่ข้างๆไอ้พวกนี้ก็มีนะ <laughs> แต่เราพลาดเอง โอเคตรงนี้ก็เคลียร์ตรงนี้ผมอยู่ประมาณนี้แล้วก็จะมีอีกฝั่งนี้นะที่ผมยังไม่เคลียร์แถบนี้ผมเคลียร์หมดแล้วนะครับ ไอ้ตรงที่เราเกิดแล้วก็ โซนนี้โซนฝั่งซ้ายมือนะครับเหลือแค่ฝั่งขวามือที่เราจะไปบรรจบไอ้ตรงที่บ่อจระเข้นั่นน่าจะเป็น สถานที่สุดท้ายมั้งนะครับแล้วก็ถ้าผมไม่เดาๆน่าจะมีอีกแค่ประมาณ1หมู่บ้านนะครับประมาณไอ้ตรงเนี้ยตรงปลายสุดตรงนี้นะครับ หรือถ้ามันไม่มีก็คือพี่ไม้เขาอาจจะแบบไม่เกิดในแมปผมก็ได้ <laughs> ก็อาจจะสูญสิ้นไปแล้วก็ได้นะครับโอเคก็ซึ่งเดี๋ยว part นี้เดี๋ยวผมคงต้องขอลาตรงนี้กันนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับขอบคุณที่ติดตามและรับชมมาถึงตอนสุดท้ายนะครับก็โอเคครับแล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับสวัสดีครับ